ชาวเน็ตเดือดเบสคำสิงห์เจอบุคคลปริศนาโผล่เหน็บกลางไอจีคนเขาดูออก กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสคำสิงห์ประกาศโสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม ตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบสคำสิงห์ตั้งแต่ที่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆ ออกมาโพสต์รูปชุดว่ายน้ำติดกัน 7 วันแซบไม่หยุดจริงๆ ล่าสุดทางด้านเบสคำสิงห์โพสต์รูปภาพดินเนอร์ริมทะเลในชุดเสื้อบราเกาะอกและกระโปรงยาว ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาชมกันเพียบ แต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่เห็นต่างเข้ามาคอมเมนต์แรงกลางไอจีเบสคำสิงห์เอาไว้ว่าประชดแหละ ดูออกพยายามเกื้องเหมือนจะทำให้รู้ว่า don't care หลังโดนทิ้งแต่คนเขาดูออก 5,555 ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดกระแสตีกลับที่เจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวเพียบ จนหายเข้ากลีบเมฆไปเลย